ทุกคนอันนี้แซ่บอีกช็อตเดียวเท่านั้นลูกแม่ทำใจดีๆไว้นะลูกอันย่องสบายดีทุกๆคนอยู่มีชาแนล e l 4 7 4 7อีกแล้ว <c oughs> คือืันนี้เฮาสิมารีวิวน้ำต่งตางๆของโดยคำที่แบบในทวิตเตอร์เขาจะย่านย่านในอย่างกระบอกงูคือแบบมันแซ่บแต่ว่าเขาก็เคยกินแต่ตัวนี้เนาะคือตัวอื่นนะคะ ที่มีขี้พี่เลียวที่ท้ากินมะขามผสมกับน้าผึ้งนี่แหละอ,อันนี้ก็แซ่บอยู่แต่ว่าอันนี้คือแบบบวยเลยและอันนี้ฮายมพันเคยกินแต่ท้าสิมาลองเบิ่์ไปเริ่มอันแรกเลยดีกว่าให้ตายเถอะฉันอย่างหนังย่องย่อนะเนี่ยอันแรกนะทุกคนอันนี้เป็นน้าเขาเอาน้ำอย่างวะน้ำมะขามป้อมผสมกับน้ําบวายแะ้วก็น้ําผึ้งทุกคน อันนี้เฮาก็าคือบ่เคยคิดเลยเว้ยแต่กับ่เคยเปิดใจก็มันเลยเอามีดไปไหนแล้ววะมีดมีดช้อนไปไหนอะ่ะอ๋ออยู่นี่มีดเอาไปใส่แล้วะ่ะออไหนป้าเอาไปทีมเอ็ดเป็ดอยู่นู่นเหรอทุกคน แล้วหาว่เเอาแก้ม็อตมาให้จังคือจะเห็นสีน้ำมันด้วยเพราะเขากินก็คือเจาะลอดกินเลยคือเจ้ากระปุกแคสุกินจานทุกคนเ <c oughs> ขาได้กินแต่น้ำผึ้งเลยค่ะน,น้ำบ๊วยแล้วจังแบบขมๆมันจะมาลำหลังนะ กินเป็นน้ำพึ่งบริเลยได้สูอร่อยนะกินไหมอร่อยนะน้ำอันนี้อร่อยมากอะทุกคนขั้นไผ่ยากกินแกไปลองสิมเมืองได้นาะมีประโยชน์ต่อห้างกายได้สูอ้อร่อยคนข้างๆกำลังจอกินนะทุกคนไง อา้าร <ś 2> ไปจ้าทุกคนอย่างที่สองอันนี้จ้าทุกคนน้ำเบอร์รี่รวมมิตร98%อันนี้คือเป็นตะกินอยู่อันนี้ค่ะแล้วหูสีมันคือเก่าแล้วคือว่าสีมันอันไปตามคาดอันนี้บอกสบุสีมัน สุกหลังใส่จักบาทเนีน่ยนะละเมนะ็นว่าอัะไแซ่บๆใครสุข,ขัดไผ่มากก็คือชีสเซฟเท่าไรฮาวมากรสชาติคือมันก็กลิ่นเบอร์รี่แค่ไหเออกลิ่นพวกผลมันเบอร์รี่ขึ้นมาอะ้รกะเป็นช่งลูกสิงลิงอย,ยู่ไหมสรุปได้ทุกคนรสชาติก็คือบหวานปนได้ซึ่งมันกินก็คือไปกินได้เนาะเซฟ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  แผ่นสกิปนี่คือเอามาเซตต้าอันต่อไปทุกคนเป็นน้ำสวรสดภาษาไทยเอินสวรสดแต่ว่าย่บ้านเฮาเอินอย่างสูงกามีฮูคือกันอันที่มันยุ่นําแคมน้ำองนะต้นมันนะนะแต่ว่าบ้านเฮาอยู่ไม่ได้ว่ามันเป็นอย่างโอ้หูแหละอันนี้นะัมเม้นเขาบอกสีอยู่ก็แนอันข้างกล้องมันนะ้ำมันเป็นสีอย่างนะนะแลาจ้าเองค่ะส้ซู เบสีมันสูงอือทุกคนอันนี้แซ่บป้าสองสามอันแล้วหากะหินอันแซ่บน้เข่าได้สูงหวานๆส้มๆแล้วก็เค็ีมครีมอือสูงมันคือเค็มมันบุหรีเค็มมไม่ค็มน้ำป้าเขาเองอืออันนี้แซ่บกินอีกกินอี่กินอี่อ,อันนี้แซ่บ แซ่บของให้พลานแต่มันแบบตื่นดีนะทุกคนมันส้มๆแล้วก็หวานๆคือมันชีแบบส้มมาก่อนแล้วมันก็นสีวาน,นำลังแนะนำไปกินสูงอันต่อไปทุกคนเป็นอันนี้อันนี้คือบัคซีดาทุกคนบ้านเฮาเอิ้นบักซีดา้าภาษาไทยเอิอนเป็นฝรั่งม่ได้กินบักซิดาโดนโดน ว้าวสีคือมางามแท้ปามาชิมกันดีกว่าทุกคนคืออันนี้เขาคิดว่ามันต้องแซ่บแน่นอนเพราะว่ามันคือเดเปสคือเขามากๆมันอยู่แล้วอันนี้ก็คือทิ่ว่าอ๋อมันได้เป็นอย่างดอกมันคต้องแซ่บแซ่บแน่นอนอันนี้ทุกคนมันการรสชาติคือมันกับออหวานๆเออมันมิกินของมากสีแด่ นำเอ้ก็จะต้องซีมอันนี้คือไผ่รสขมอ้วนคือต้องกินนะได้วยแม่ก็คือแม่มันแบบข้า,าสกัดหรือว่าเฮ็ดเป็นน้ำมันก็เลยแบบช้ำๆแันก็กินซ้ำๆเนี่น้อยส่วนตัวเฮาบ่ามัากเนาะแต่ว่าไผ่ไผ่ที่มากก็คือสีแซบอยู่แต่เฮามีมากหรือมันได้เป็นอย่างดอกมันต,นต้องแซบแซบแน่นอนโย่ค้างเลย ลและเร็วอันนี้ของเฮาก็มาถึงทุกคนน้ำมักเล่นดอยคำที่ในทวิตเตอร์คือแบบอุบะปะบ่มีเพอร์รีวิวมันในทางที่แซ่บเลยแต่ว่ามันมีประโยชน์ดีเลยทุกคนแต่ว่าเฮาก็มีรดก็มันเลยอาก้อยมึงจะคว่มหนืดของสีมาชิมกันสีทุกคน คนบักสีมันสีเป็ดแนวนี้คือสีแบบมัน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 แบบมันดื้งดื้อดื้ดื้ดื้เนื้อมันหลายนะสูงไกล้ากินชิมิเลยได้สูงยังพอันเข้าปากเมื่อกี้นี่ฮะปิดด่างกลิ่นได้ปะบนและนอมันกับมุนแนวมันเลยทุกคนทัศน์จ่าแบบยกกึกแล้วก็ไปเลยเด้อ รสชาติทุกคนมันเป็นนัวๆแล้วก็มีน้ำเนื้อมะเขือเทศน้ำเนื้อมะเกล่นอยู่ข้างในแบบดึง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 กระดอกระแดะกระดอกระแดะอยู่นะใครมากินมะเกล่นคือสีมากินอยู่แต่ว่ากินโซนท้อก็กินแต่กินอันนี้คือบัไหวขราวที่ทำใจกินมันให้เบิดแก้วจอกนี้อีกช็อตเดียวเท่านั้นลูกแม่ทำใจดีๆไว้นะลูก ออต้องลองคาบไยว่าฮาวเวอร์เนม่นต้องลองอันนี้ทุกคนทัางแนะนำให้ลองอันนี้เว้ยนี่อันนี้คือแนะนำเลยมาแล้วต้องกินโอ้ยกูณจะอ,อันเซียนแน่จังน้อยนะซูดดูแม่ป่ะชีเททีมละกันะ จบไปสำหรับอันนี้เนาะ <c oughs> สำหรับไคที่มากนะต้องลองคือเช่บบมแเช่บก็ต้องลองลององีกทุกคนมันจะคืออันนี้นะแม่นเขาคิดว่าเขาให้5เต็ม10กระพาะ้าแม่นผ่ายอะรมากก็แม่นแชี่ยบดีใดแต่เ่ามือมากเนาะแลรกกกร็เดินทางมาถึงรดนี้เนะทุกคน <c oughs> นี่สีมันเป็นจสีเวย สู้เบิ่อสีมันนะเม้มันเป็นเส่วนผสมของอันหัวสิคข่กับขิงและกะใบาเตยเป็นอาหิรทกุญ,ญา่านท้งน้นอา้าตัวกลิ่นนะสู้กลิ่นคือหัวสิไข่เห็นเละหัวสิคข่กับขิงผสมกันนะบึงสภาพกลิ่นนั้นแบบตอนเขาพี่เม่กำลังเอ็ดเก่งเลยเราต้มก่อนนะ <S <S นแล้วก็มีกลิ่นใบเตยแน่เขาโคตรบมากอันนี้เลยแบบ โบามากินมันเลี้ยวขานาะชิซูซูกุซิซิมกินแบบกินมันตีขึ้นมาก้อนเลยกินสมุนไพรตีขึ้นมาก่อนแล้วมันก็หวานหวานซูแลแว้วแซ่บหวานถ้าไผมากก็าสามารถไปลองกินได้นะแต่ว่าเฮาก็คือซิซิมให้เบิ่งได้สักนีดเนี่ยนะเพราะว่าเฮา บ่ามากกินที่สุดอันอื่นว่าบเซนกินได้อยู่ไหนแต่อันนี้กินม่ได้เลยเราเป็นคนที่บ่ามากกินสมุนไพรกินอย่างแบบนี้นะเอาไปเอาไปพอไปวัดไปว่าเลยไปเอาไปกันบ่รอดออันสุดท้ายทุกคนน้ำสตรอเบอรี่ดอยคําสูงไปตะกินอยู่ไดอันนี้คือสีเซ่บอยหรอกเพราะว่าอันนี้บานมากคือมันกระซ่บอยู่ค่ะไผ่มาก ค่ว่าเขาคือวัวจอ,อก,กินแม่นแล้วเขายังเบิกสีมันป้าสีมันคือเป็นจืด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 มีเมียงเสอนนี้นี่จ้าทุกคนเออทุกคนเบิกสีมันสีนี้แหละคือสี่ชอย่ด,ยดอกอันนี้เชบ เอาไปวาดไบวายอยู่หวานหหอมหอมหอมสตรอเบอรี่เ้วก็ะเออมันแซ่บสูงไปชิมกะจบไปแล้วน้องสำรับ จบไปแล้วนะทุกคนสำหรับการรีวิวน้ำโดยคำแต่เจตลดแต่ว่าอีกอันนึงกล่องนึงเขาจะเอาไปกินแล้วกล่องที่เขาจะเอาไปกินนั่นมันเป็นน้ำมะขามเนาะอน,นั่นคือเขาให้5เต็มส0และอันนี้เขาว่าเขาให้เจเต็ม1ิเพราะว่ามันแซ่บมันเออกลิ่นหอมแลวก็อันนี้อันนี้คือเขาคิดว่ามันจืดไปหน่อยนึงแต่ว่าคนกินก็จืดอะเออมันคือสิเป็นกินติดหวานน้ำแน,น่เลยอันนี้เขาคิดว่าอาให้6อันนี้ทุกคน คันเผิอมากกระเม่นมากถ้าเขาเขาบุกค่อยมากปวนไดเขามากินสดมันแซ่บกลัวอันนี้เขาให้หกแต่มันก็แซ่บได้รสชาติดีอยู่ออ,อันนี้ทุกคนคืออันว่าแซ่บพันมันกะมันต้องลองอีกเว้ยมันมันมันต้องลองอีกอันนี้คือเขาให้5้าเต็มสิบกระปอสตรอเบอรี่นี้เขาให้8เต็มสิบไปเลยจ้าแซ่บอันนี้คือแนะนำ ว่แนะนำเลยและอันนี้คือเฮากินไม่ได้เลยเพราะว่าเฮาบวกินน้ำอนที่มีกลิ่นพวกนี้เลยเฮาคิดว่าเฮาให้สี่พอคืออัน,นบ้าบ้ากินสมุนไพรกินอย่างะนะเหลือเบาได้หนีสูขอบใจทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาเบิกเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ได้ไดสูบมีเงิ<ๆ>นเฮ็ตต่อแล้วได้ 拜拜。